อำเภอธวัชบุรีครับมื้อนี้ผมสมจิต บ่อทองพ่อแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะครับ มีโอกาส ได้มาเยี่ยมมายามถามข่าวพี่น้องทั้งพี่ เอาต้นบุญมาฝากนะครับ
ค่ะ
ร่วมกัน ร่วมสร้างกุฏิรับรองหลวงปู่ศิลานะครับ ตั้งแล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นมารวมปลูกต้นโพธิ์น้ำมันนี่ต้นโพธิ์มงคลมาจากประเทศอินเดียพุ่นละ
ค่ะ ค่ะ ต้นโพหลายต้นนะคะเป็นร้อยๆนะคะ
ประมาณ เป็นหมื่นต้น
บ่เป็นหมื่นบ่
แม่น
มันเป็นร้อย
เพิ่นได้เบียร์ได้ในมากาทั้งพี่ แล้วก็ผู้ใดอยากได้ต้นโพธิ์ไปปลูกวัดเจ้าของเป็นสิริมงคลกา แกงความจำนงพุ่นละทั้งหลวงนาชำนีเพิ่นได้ อยากก็ไปปลูกวัดใดก็ได้เป็นต้นไม้มงคล ต้นไม้เมล็ดออกจากต้นโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นประสูตินะครับ ต้นเก่าแก่ นำมากา ต่อยอดกันต่อไปนะครับ
ค่ะบัดนี้ก็ มื้อนี้นะคะทีมงานของแม่ครูหอมหวนนะคะพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองค่ะ ได้นำต้นผ้าป่านะคะมารวมเฮ็ดรวมสร้างศาลานะคะ ของปู่ศิลาเนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่าง
กุฏิรับรอง
กุฏิรับรองค่ะพร้อมกับน้ำปลาร้านะคะปลาร้าแม่ครูหอมหวนมาแจกพร้อมนะคะมีปลาร้ามีแก้วบองนะคะเด้อ
แจกแค่บ่ได้ซื้อดอก
ค่ะบ่ได้ซื้อ มีแต่เสือระบูซ่า ค่ะ 299นั่น
เสือจังบูซ่า ตัวใด 299บ่
ค่ะนุ่ง ค่ะ299ก็ได้เฮ็ดบุญใส่ต้นผ้าป่านำกันเนาะค่ะ ค่ะพร้อมกับ น้ำส้มบ่แม่ ค่ะน้ำส้มนะคะมีน้ำส้มพร้อมค่ะเพิ่นมาแจกค่ะ FC สายบุญผัดหมี่ของยายเตือน
โลก
ทั้งข้าวปุ้นน้ำบ่ทันซิมจะค่ำอยู่
ผัดหมี่ผัดซีอิ๊วแจกไปแล้วส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ มีแต่ผู้ตั้งใจมาทำบุญนะครับแนวกินมากกับมาทำบุญ บ่ได้ซื้อ
ค่ะ ค่ะเป็นจังบุญจังคุณอยู่เนาะค่ะหลายผู้หลายคนพร้อมกับ FC อยู่ทั้งไกลทั้งไกลนะคะสิเป็นต่างประเทศต่างจังหวัดที่บ่มีโอกาสได้มานะคะแต่ว่าในมื้อนี้นะคะ <laughs> มันอย่างนี้โต๊ะหกอีกแล้วมันคือหกดูแล้วว่า <laughs> ปลาร้าหกวันนี้โต๊ะ <laughs> เอาโต๊ะมา <laughs> ค่ะปูตาปูชีพขาวมามื้อนี้ เพิ่นมีแนวอยากได้ตัวปูตา <laughs> เพิ่นมีแนวอยากได้ไปเยี่ยมไปซ่อมอยู่
มื้อนี้ปู่ตา
เพิ่น
เพิ่นจะได้ลูกประคำนี่แหละได้พวงนี่แหละนี่ สายนี่แหละพอดีหลวงนาเพิ่นก็เลยเอาให้ เป็นลูกประคำหลวงปู่ใหญ่
จ้า
ก็เลยได้เส้นหนึ่งปู่ตามักหลาย
โจมออกมาโจมออกมา FC เบิ่งเด้อ FC อยู่ทั้งสองนำ
แม่นเอาพ่อหำ
พ่อพาม นี่ล่ะปู่ตาเราอยากได้ <laughs> จังไรจะไปทวง
แก่นไม้ขามตายพ่ายเพิ่นว่า
พระอาจารย์ว่าบ่มีไผทวงจักเที่ยว่าซั่นเอาไว้หอยไว้อยู่ดีจนเก่าของดีนะคะ
คัน ออกเสียง
เป็นของดี ค่ะ นี่แหละค่ะปู่ตามันนำมาเอาของดีเป็นร้อยปีพุ่นแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าพระอาจารย์นะ
ลูกประคำมีจักลูกอ้าว108ลูกเนาะ
108นะคะลูกประคำ108อย่าลืมนะคะนี่ละปู่ตาให้มาเอานี่นะ <laughs> พระอาจารย์ว่าเอาใครอยากได้ก็เอาตัวว่าซั่นว่า ค่ะนี่ละของดีนะคะของดีเป็นสิริมงคล ค่ะปู่ตาเพิ่นนำพาให้ลูกหลานมีสุขมีลาภมีสุขมีมันนำกันนะคะได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างทางพุทธศาสนาเนาะค่ะสิเป็นทางวัดทางอุดรเนาะค่ะวัดป่าบ้านเมือดกำลังสร้างมหาเจดีย์พร้อมกับพระธาตุ นะคะที่วัดโพชุ่ม
เดี๋ยวกำลังร่วมสร้างไอ้พระธาตุโพชุ่มตำบลสุมเสา
พระธาตุเจดีย์ ค่ะ
อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะครับสูง30 เมตร
ค่ะ
พี่น้องได้ไปร่วมสร้างร่วมฉลองน้ำกันห้าแล้ว
FC สายบุญ หลายหม่องหลายทีนะคะที่ปู่ตาเพิ่นพามาค่ะมาเฮ็ดร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ FC สายบุญผู้เพิ่นอธิษฐานเสี่ยงโชคนะคะอันนี้ให้เป็นแนวทางนะคะเด้อให้เป็นแนวทางค่ะเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะผู้ใดก็มีความหวังทุกคนมีความหวังบางเทื่อ ผู้ลางคนเนาะค่ะเมิดว่าซั่นเมิดคักเมิดแน่ว่าซั่นบ่มีฮอดเงินค่าส่งงวดรถงวดบ้าน เพิ่นได้เพิ่นอธิษฐานหาปู่ของเฮาเนาะค่ะปู่ตาปู่ชีพขาวของเฮา ค่ะเพิ่นผัดได้โชคไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลหาลางเทื่อได้ฮอดรางวัลที่4ก็มีนะคะรางวัลที่2รางวัลที่1ก็มีแล้วนะคะคือคุณทิพวรรณนะคะเพิ่นอยู่ ญี่ปุ่นนะคะแต่ว่าเป็นคนเชียงรายค่ะเพิ่นได้12 ล้านนะคะเพิ่นก็ได้มาร่วมสร้างร่วมเฮ็ดนะคะถวายปู่เฮานำพร้อมกับหลายผู้หลายคน ค่ะคุณแม่ชมพู่นุชก็คือกันได้รางวัลที่1ใบหนึ่งนะคะ ให้ว่าปู่บอกตัวนี้แหละว่าสันทายค่ะเหลือใบเดียวเพิ่นเลยได้ ค่ะอันนี้ก็คือดวงและก็บุญสินทานของเฮาแต่ละคนบ่คือกันนะคะบางคนก็เบิกได้บางคนก็เบิกบ่ทันได้ ค่ะมื้อนี้ มื้อวันที่30นะคะแม่ครูสิถวายเรือนไทยปูลี่นะคะฉายา970นะคะฉายา970ของปูลี่เรือนไทยปูลี่970นะคะเด้อ
เรือนไทยกับบ่แม่นออกไกลๆเด้ขนาดอยู่ดอนมาซื้ออยู่ละเอียดปี
<laughs> มาเอาอยู่ไกลๆพี่ละมีแต่ใหม่เก่าปูว่า ค่ะ อาบัดนี้มาลำถวายก่อนเนาะค่ะจังแห่ต้นผ้าป่า ถวายปูอนันตะนะคะหลายผลงานก่อนลำของแม่ครู่กับอาจารย์สมจิต ค่ะ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่งผ้าย่ำหอน ขอลำถวายก่อนเป็นคำกลอนที่สูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
จากกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จากบ่อนานแสนนาน ก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกแกง คารวะองค์นาคโพ ผู้ที่ครองบาดาล สืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนี้ ขอถวายกราบไหว้ วอนเจ้าให้ลำ เป็นธูปเทียนดอกไม้บายศรีแต่งงามละ
ขอให้องค์นาโค เปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตอง โยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่ข้าวาบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญให้พอนำคุณคำ
โอว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสักราผู้บารมีขอให้ปู่ศรีญาติปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทำบุญต่อขอให้ได้กราบไหว้ ให้ทั่วแดนทั่วทุกแผ่นใต้กำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่ฟังใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องอวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอดอ่อนถวายแล้วจังป้อนจังป้อนอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตึงโอ
เพราะว่าบายสีผู้นี้วันทาพญานาคสัตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ลงรอบรอบจอมทำบุญขอให้ได้กราบไหว้ให้ทั่วแดนทั่ว แฟนไปฟังบาดาลขอให้พระท่านสอนลูกหลานไทย
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่ฟังใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องอวยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอดอ่อนถวายแล้วจังป้อนจังป้อนอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทียบไทยกายเทียบแฟงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังตึงโอ ค่ะผ่านไปนะคะ บวงสรวงปู่อนันตนาคราชสุโขธนาคราชทุกหมู่เรานะคะ เอาบทเพลงที่สองต่อเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยว วอนปู่ขอหวยนะคะ ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้ให้เบิ่งแน่ สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้ง ให้แจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งอิงนอเสาหัว ได้นั่งอิง นอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบานให้สุขสันต์ลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนะปู่นะขอไว้บรรทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเข้ามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล
สาธุสาธุไปน้ำกันนะครับเด้ออยู่ ครับวัด
ขอ วอนท่านเทวดาทุกเรา
ที่แรกของหลวงปู่ศิลานะครับอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่นเจ้าให้นำคุ้มรักษาใต้ลุ่มฟ้าคนมนุษย์อดตายลูกสิลำถวายให้ถูกหวยมั่งมีอัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหนอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่นเจ้า วอนไหวแห่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายป่วย ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหมดที่ฟ้าสร้างของขันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายป่วย ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวันไทยบารมีเจ้าปู่ขอวันไทยบารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหมดที่ฟ้าสร้างของขันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้อมต่อพระองค์ลงน้อม